สวัสดีครับ อ่าโอเค สวัสดีครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ ติดตาม ทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ก็พามาอัปเดตไก่นะ นี่ฮะวันนี้พาจะพามาชม สองตัวนะ มีสองตัวนะวันนี้ อ่านี่ก็ตัวแรกนี่ก็จะเป็น เจ้าเชียงขวางนะอ่าจากเราเชียงขวางนะที่ก็ตัวเดิม นี่ฮะตัวเดิมที่เคยลงไว้แหละอ่าเอามา ดู อัปเดตกันหน่อยนะฮะ สำหรับวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับ คนที่เข้ามาใหม่ ก็ดูไก่กันไปนะวันนี้สำหรับวันหยุดนะ วันหยุดวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูไก่กันไปนะดู ฟังเสียงไก่กันไปแก้เบื่อนะสำหรับวันหยุด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคนที่ชื่นชอบ มีใจรักไก่ต่อนะ นี่ฮะ ไก่ตั้งไก่ต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ นี่ฮะเสียงนี่ดีมากเลยครับไก่ อายุกำลังดีนะตัวนี้อายุได้เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนพอดีเลย สวยมากนะตัวนี้ ถ้าคนที่ติดตามในช่องแล้วก็จะเห็นว่าตัวนี้ผม เพาะ นานมากเลยนะ เพาะเองเลยนะฮะ ก็เห็นตั้งแต่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยันไข่แล้วก็ฟักออกมา นี่ฮะเสียงดีมากเลยนะ เพาะได้สองตัวนะตัวนึงตัวเมียเนี่ยช่วงนี้มันก็ ชอบไล่กัดตัวเมียก็เลยเอาตัวเมียขังแยกไว้นะ อยู่ตัวคนเดียวก็เลย ห้าวห้าว วัยกำลังห้าวนะฮะตัวนี้ นี่ฮะ สวยมากนะฮะ ก็ ถ้าใครที่ชื่นชอบในเสียงนะเสียงเดี๋ยว เผื่ออนาคตข้างหน้าเดี๋ยวผมจะ อัดเสียงไว้ในช่องนี้นะฮะ เผื่อ ถ้าใครที่ชื่นชอบก็เอาไปใช้ต่อ ลองต่อได้นะ ผมก็อยากเอาไปลองแต่ว่า ไม่มีเวลาไปต่อเนาะเดี๋ยวจะอัดเสียงไว้นะสำหรับ คนที่ชอบนะ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาได้นะถ้าชื่นชอบในคลิปเสียง ก็เดี๋ยวผมทำคลิปเสียงแยกไว้ก็ได้ ก็จะได้ลงลงเอาไว้ เนี่ยฮะ สวยมากนะ เสียงนี่ แต่ว่าเสียงนี่ก็แล้วแต่คนชอบนะอ่า ก็ถ้าชอบเหมือนกันก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้นะ พูดคุยกันได้ ทรงกำลังน่าเล่นนะเป็นทรงไก่แบบไม่เล็กไม่ใหญ่นะทรงกลางๆ ทรงกำลังน่าเล่นนะฮะ นั่นแหละ เป็นไก่เหล่าจากเชียงขวางนะฮะอ่าก็ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ ตัวนี้ก็อีกอีกตัวนึงนะอ่าที่ว่า เป็นไอ้ทองคำนะ นี่ฮะเสียงนี่ไม่แพ้กันเลยนะฮะอยู่ที่ความชอบอืม เสียงก็ดีมากเลยนะ ตัวนี้ก็อายุก็ประมาณหนึ่งปีกว่า นิดๆนะฮะ นี่ฮะ ก็ได้มาจากพี่คนนึงนะที่อยู่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะ เสียงก็ดีนะเสียงดีมากเลยนะก็ ดีไม่แพ้กันเลยกับเหล่าเชียงขวางนะอ่าก็ อยู่ที่ว่าเราชื่นชอบ ยังไงนะฮะ ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตาม คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ พามาดูไก่กันแค่นี้นะฮะก็ ชมกันไปเรื่อยๆเนาะอ่าโอเคก็ ขอกราบสวัสดีครับ